ลักษณะแบบนี้นะครับ จะไม่ได้ใช้เหมือนแผ่นพื้นในบ้านนะครับ ผมก็เลยจะต้องมีการตัดเหล็กเพื่อมาซอยให้ตัวโครงของเขาเนี่ยมีความถี่มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ควรเกิน สามสิบ เซนนะ เพื่อทำให้ตัวไม้ที่เราจะมาวางนะครับ มันสามารถที่จะรับน้ำหนักได้ แล้วก็ใช้งานได้แข็งแรงทนทานไม่หัก หรือว่าแตกตอนที่เราขึ้นไปยืนไปเหยียบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะไม้พื้นไม้ที่ผมจะใช้นะ เขาจะเป็นลายเสี้ยนแบบนี้นะครับ มีความสวยงามและดูเป็นธรรมชาติ ถ้าเราทาสีเสร็จนะครับ จากนั้นผมเอาตัวไม้พื้นเนี่ยนะครับมาวางเลยนะครับ หนึ่งแผ่นจะกว้างอยู่หน้าหกนะครับ หรือประมาณ สิบห้า เซนยาว สาม เมตร แล้วการยิงก็จะใช้เป็นสกรูปลายสว่านแบบมีปีกนะครับ ใต้หัวมีรอยหยัก มันจะทำให้เราสามารถยิงสกรูลงไปได้ง่าย แล้วหัวของเขาเนี่ยก็จะจมทุกตำแหน่งเลยนะครับ และลักษณะการวางไม้พื้นนะผมก็จะวางชิดกันเลยนะครับ แต่ถ้าท่านใดเนี่ยอยากให้มีร่องห่างก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน จากนั้นผมก็ไล่นะครับ ตัดตัวไม้นะครับ วางให้เต็มพื้นที่นะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะพื้นระเบียงออกมา